ปัญหาอย่างเดียวทำไงเราจะเชื่อ
เชื่อ
ใช่
ในสิ่งที่เราทำอยู่
นี่คือฐานตัวฐานนะคือความเชื่อ เชื่อนรกสวรรค์เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเชื่อเรื่องของกรรมจริงๆถ้าเชื่อจริงๆจะทำไหม
ครับ
ทำแน่นอนเลย ทำแล้วจะรู้ไหมรู้
ครับ
ก็ฐานเนี่ย
อื
เรียกว่ากรรมฐานนะก็มาสวดมนต์ทำไมอ่ะ
ม ครับ
คนพระไปอยู่ป่าฤาษีไปอยู่ป่าทำไมอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม มันรู้ ถ้าไม่รู้เขาจะไปทำไมล่ะ
อืม คำว่ากรรมฐานนี่ คือที่หลวงตาบอก
การฝึกจิต
อ๋อ
กรรมคือการกระทำฐานก็คือจิตคือตัวเราที่มันเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
เดี๋ยวเป็นหญิงมั่งเป็นชายมั่งโน่นนี่มั่งไปเวียนไปเวียนมา สารวนนั่นแหละเวียนไปเวียนมา <coughs> มนุษย์สัตว์วิญญาณรู้ป่ะตุ
ครับ
มันเวียนว่ายตายเกิดทุกลมหายใจเข้าออกอะ
คือทุกการหายใจของเรามีการเกิดการตายตลอด
ใช่ ถูกขึ้นข้างบนมั่งลงข้างล่างมั่งไม่เกิดมั่งเป็นพรหมมั่งเป็นเทวดามั่งลงข้างล่างมั่งเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เวียนว่ายตายเกิด
อืม
ท่านถึงว่าสังสารวัฏนะ
ครับ
การเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุด
โอ้
ถ้าเรามีฐานเราย้อนไปนี่นะ ตู้จะรู้เลยอ่ะ ทำไงดีจะเกิดไม่เกิดดีไหมอะไรประมาณนี้จะเกิดแล้วจะเกิดเป็นประโยชน์ดีไหม
อืม ครับ
อย่างน้อยเป็นประโยชน์กับตัวเองอ่ะ
อืม
ก็ถูกแล้ว เป็นประโยชน์ตัวเองได้ก็เป็นประโยชน์กับคนอื่นได้ไง
ครับ
ตัวเองยังไม่รู้เรื่องนะ มันจะไปรู้เรื่องคนอื่นได้ไง
<laughs> ครับ
ทุกวันนี้ ผีหลอกผีอ่ะ
ผีหลอกผีนะครับ
ใช่ แล้วก็ผีหลอกผีอ่ะ ทุกไปเที่ยวเนี่ยทุกไปหลอกเขาไหม
ครับ
ไม่บางทีเขาหลอกตู้ด้วย
อืม อืม
โอ้ยเสร็จกูแล้วเปล่า มันก็บอกว่าโอ้ยเสร็จมันแล้ว <laughs> ก็ผีหลอกผีไง
ครับ
ทุกวันเห็นอ่ะผีหลอกผี
อืมคนหลอกคน
ทุกคน ไม่ได้อะไรเลย
ครับ
ไปเปล่าๆใช่
ไปเปล่า
ไปอารมณ์ที่บันทึกไว้ในโลกนะ
ๆอืม
อารมณ์สุดท้ายนี่แหละ
ครับ
สมัยฝึกท่านให้ไปดูด้วยนะหลวงปู่หลวงพ่อ มันออกยังไง ออกจากร่างยังไง
ครับ
แล้วมันควบคุมไม่ได้มันก็ออกดิ ใช่ไหม
ครับ
เกิดจากของมีคมเกิดจากแก่ชราเกิดจากป่วย
อืม
ควบคุมธาตุไม่ได้จะเป็นต้องออกนะจะออกอารมณ์ไหนอ่ะ
<laughs>
ถ้าจำบุญได้ก็สาธุ
ครับ
จำไม่ได้ก็ไปไหนล่ะอารมณ์สุดท้ายอ่ะ
อืม
เกิดเป็นหมาเยอะแยะไป
เกิดเป็นหมาเยอะแยะ
ขนาดบางคนเคยกินหมาอยู่ครั้งเดียวตลอดชีวิต
ครับ
ก่อนตายคิดถึงหมายังไม่เกิดเป็นหมาเลย
คิดถึงรสชาติหมาที่กิน
ใช่
โอ
ตั้ง 7ชาติ
้
ตั้ง7 ปี8 ปีตกภูมิหมา
อืม
ถึงได้ขึ้นสวรรค์นะ
ครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะ
อืม
พิสูจน์ได้ด้วยนะ ไม่ใช่พิสูจน์ไม่ได้พุทธศาสนาพิสูจน์ได้ทุกเรื่อง
ครับ
จะพิสูจน์ไหมล่ะ เอาง่ายๆตายแล้วเอาอะไรไป
อ๋อ
พิสูจน์ได้ไหม
ครับ
ได้มันเอาอะไรไปไม่ได้เลย
อืม อย่างเรื่องของสัตว์เรื่องของสัตว์นะครับหลวงตามันก็มีหลายระดับอย่างเช่นเอาอย่างหมาเนี่ยครับมันก็มีหมาจรจัดหมาวัดหมาบ้านหมาเศรษฐี
เอา หมาไม่มีบุญน่ะ
อ๋อ
หมามันก็มีบุญน่ะเหมือนกันกับเราอ่ะมีบาป
ครับ
หมามีทุกข์
อืม
ถ้ามันเกิดมาเท่ากันนะคนมันเกิดมาไม่เท่ากันนะ
ครับ
ก็เกิดตามกรรมไง
เกิดตามกรรม
ใช่ ทำกรรมดีไว้ในอดีตถึงจะเกิดเป็นหมายังมีความดีอยู่มันไม่เกิดที่ดีไง ใช่ไหมล่ะ
เอาแล้วอย่าง หมาบางที่เขาตายไปได้สร้างเป็นพระพุทธเป็นไอ้นี่ด้วยนะหลวงตาอนุสาวรีย์ครับ
ถูก
โอ้โห
ก็หมา <laughs> หมากับมนุษย์ต่างกันตรงไหน ไม่ต่างกันแต่หมามันสร้างบารมีไม่ได้ไง
เอามาสร้างบุญไม่ได้
ใช่แต่มนุษย์ต้องทำให้มัน
ต้องทำให้มัน
ใช่เพราะรักมัน
อ๋อเหมือน อืม
ผูกพันกับมัน
ครับ
มันเคยช่วยเหลือเกื้อกูลมนุษย์มา มนุษย์ต้องช่วยมัน
ต้องช่วยมัน
ประมาณนั้นแหละ
อืม เหมือนหมาที่บ้านเนี่ยหลวงตาแม่บอกว่าเวลาเปิดบทสวดมนต์ครับมันก็จะไปนอนอยู่หน้าหลวงปู่ไปนั่งอยู่หน้าหลวงปู่แล้วก็นิ่งเงี้ยครับ
ก็ถูกแล้ว มันก็เป็นเทวดาแหละ
หมาเปลี่ยนภูมิได้
ก็ถูกแล้วมันตายมันก็ไปเป็นเทวดา
แต่ต้อง ครับ
เพราะมันไม่ได้ฆ่าสัตว์อะไร มนุษย์เลี้ยงมันไง
อืม
กินของดีๆด้วยนะ
กินอาหารเม็ด
เอ้า ห
นอนห้องแอร์
มามีบุญนะ
ครับ
นอนห้องแอร์อย่างเราเนี่ยไม่มีนอน
พาไปว่ายน้ำอีกโอ้โหอะไรโอ้โห
โอ้
พาไปเดินเล่นอีกจะอึก็ต้องพาออกไปเดิน
โอ้ นั่นน่ะคือหมามีบุญน่ะ
โอ้โห
ไอ้คนเลี้ยงนะ ลำบากหน่อย
โอ้โห
ก็หมามีบุญไง
หมามีบุญ
ใช่ ก็ผูกพันกับคนเลี้ยงนั่นแหละ
ครับ
มีบุญคุณต่อกัน ทิ้งก็ไม่ได้ความผูกพันนะ
อ๋อถ้าดูจริงๆ
กระแสของกรรม
คือสายใยที่หลวงตาบอก
ถูกต้องเลย
อืม
สายใยแห่งกรรมทั้งดีและไม่ดี
อืม
ตู้ไม่เห็นนะผัวเมียสมัยก่อนนะตีด่ากันทุกวันซ้อมกันทุกวันลูกดก หนีไม่ออก
อ๋อ
สายใยแห่งกรรม
ครับ
ถ้าหมดสายใยแล้วก็ต่างคนต่างไปแล้ว
อืม
อย่างน้อยๆก็ตายจากกันไป ไม่เจอกันอีกแล้ว นานๆจะเจอกันมันคู่ไปด้วยกันเนี่ยก็เจอกันบ่อยหน่อย
อืม ครับ ไปด้วยกัน
ใช่ทำอะไรก็ทำด้วยกันมันก็เกิดมามันก็เจอกันนะ
ครับ หลวงตาเคยพิจารณาเรื่องของฝาแฝดไหมครับ
ฝาแฝดนี่เคยฮะ
อ๋อมันเป็นกรรมยังไงลักษณะแบบไหนถึงเกิดมา
ทำอะไรก็ทำด้วยกันอธิษฐานมาด้วยกันอธิษฐานไปด้วยกัน
ครับ
เวลาขึ้นเขาก็จะรู้จักกัน
อืม
แต่จะแยกกันตอนเป็นมนุษย์เนี่ย จะแยกกันตอนนี้
แยกกันตอนชาติที่เกิดมาเป็นฝาแฝดเนี่ยแหละ
ใช่ถ้าไม่ทำเหมือนกันนะ
อ๋อครับ
มันก็จะแยกกัน ตายแล้วก็จะแยกกันไป
อืม อ่าเวลาสวดมนต์บทจักรพรรดิเนี่ยครับเขาสังเกตตัวเองว่าเวลาสวดไปทำไมอยู่ๆเสียงก็มักจะเป็นเสียงคนอื่นนะครับหลวงตา
ไม่ใช่เสียงคนอื่นหรอกเสียงพวกกันนี่แหละ
ครับ
เขามาซ้อนมันได้น้อยเกินไป
อ๋อ
ถ้าเอาซ้อนกันก็ได้มากหน่อย
อืม
ถ้าน้อมมามันก็ ผ่านจากเราไปที่เขา
ครับ
ถ้าซ้อนมันก็ครึ่งครึ่งอ่ะ
อืม
ใช่ไหม ถ้าน้อมมาก็ 10% มั่ง 20% มั่ง
ครับ
<laughs> ถ้าซ้อมก็ได้เยอะไง
ครับ แล้วอย่างพอเราได้ยินเสียงพวกนี้หรือแม้กระทั่งเสียงเราเปลี่ยนเราควรจะต้องทำยังไงดีบางทีก็กลัว
ไม่ต้องทำยังไง เดี๋ยวก็เปลี่ยน
คือไม่ต้องหยุดสวด
เดี๋ยวก็หาย
ให้สวดไปต่อ
ใช่เดี๋ยวก็หาย
ครับ
เขาเอาได้เต็มๆเขาก็หายแล้ว
อืม ครับ
เขาก็ไปแล้ว ตัวใหม่ก็มาแล้ว ถ้ามีนะ
ครับ
<laughs> ถ้ามีก็มาถ้าไม่มีก็ไม่มา
อืม แล้วอย่างเรื่องของบริวารเนี่ยหลวงตาคือมีลูกน้องมี คือเราเป็นหัวหน้าทำงานมีบริวารเยอะลูกน้องเยอะ เราจะทำยังไงโดยใช้ศาสตร์หลวงปู่ให้บริวารเนี่ย
ก็นึกถึงพระไง
ดีๆครับ
นึกถึงพระโอ้ย หาคนดีในโลกนี้เหรอยุคนี้เหรอ คนดีมาบวชกันหมดแล้วล่ะ
โอ
ใช่ไหมหรือ้ไม่คนดีก็ไม่เกิดกันหมดแล้ว ไอ้ที่เกิดนี่มันยังไม่ดี
ครับ
เพราะยังเกิดอยู่ไง
ทุกคนก็มีกรรม
ใช่
ดีและไม่ดี
เอาอยู่อย่างแบบกลางๆกันแล้วกัน
อืม
ใช้ภูมิเป็นหลัก
ครับ
ใช้การสวดมนต์แผ่ภูมิบริเวณนั้นภูมิที่เกี่ยวข้องกับลูกน้องเกี่ยวข้องกับเราอ่ะ ให้เขามาดูแลหน่อย
อืม หลวงตาว่าในยุคปัจจุบันนี้เราจะใช้ชีวิตยังไงให้อยู่และ มีความสุขหรือทุกข์แล้วต้องทุกข์น้อยที่สุดเนี่ยครับ
ทุกน้อยที่สุดเลยหลวงตาว่าถ้ามีทรัพย์ก็ไปหาที่อยู่ ซื้อแล้วก็ปลูกอะไรอยู่อยู่นั่นแล้วไม่ต้องออกไปไหนแล้ว
อืม
อ้าวก็ถูกแล้ว
ครับ
ถ้าไม่มีจำเป็นต้องอยู่
อืม
โลกนี้มันไม่ได้ปลอดภัยแล้วตุ
ครับ
เนี่ยมันจะเริ่มหนักขึ้นทุกวันแล้วนะ
อืม
<laughs> เตรียมตัวตายอะ แต่โชคดีนะคนอยู่เมืองไทย
ครับ
เมืองนอกเราอยู่ไม่ได้นะบางประเทศหายไปจากแผนที่โลกนั้นนะ
โอ้
เอาจริงๆนะตุ๊
หายไปทั้งประเทศเนี่ยครับ
หายทั้งประเทศมันนะ
อืม
หายไป จมหายไปเลย
ครับ
ยุบหายไปเลย ไม่ใช่ทะเลจะยุบนะเนี่ยลองแผ่นดินยุบในแถบเนี้ยลองยุบทั้ง
อืม
จังหวัดเนี่ย หายไหมหาย เอาแน่นอนเลย
ครับ
มีอะไรแน่นอนในโลกนี้
อืม
เจริญและเสื่อม
อืม
มีอะไร อยากอะไรก็กินกินไว้ก่อนนะ
ครับ อ่ะอันนี้เขาสวดมนต์มาสักระยะหนึ่งเลยครับเขาลองทดสอบที่หลวงตาว่า คือเขาทดสอบมาสองงวดแล้ว เพียงแค่สองตัวเลขแต่เขาเป็นคนไม่เล่นหวยไม่เล่นลอตเตอรี่แต่เขาทดสอบเขาบอกว่าเข้าตรงๆเลยทั้งสองงวดที่เขาเห็น
เฮ้ย โอ้ มันต้องบอกหลวงตานะถ้าไม่บอกนี่เลขเคลื่อนนะ
อ๋อ เขาก็เลยถามต่อแบบนี้การฝึกแบบนี้คือการพิสูจน์ถูกต้องแล้วใช่หรือไม่ครับอื
ถูก ไม่ได้หวังในสิ่งที่เราพิสูจน์
ม ครับ
อยากรู้ตามความเป็นจริงนะ
อ๋อ และที่เราเห็นพวกอันเนี้ยครับใครเป็นคนมาบอกเราอย่างเงี้ยครับ
อ้าวทำไมอ่ะก็พระไง
อ๋อ
ก็พระไงก็หลวงปู่ไงก็จักรพรรดิไงเต็มแผ่นดินนี่ไง
ครับ อืม
ท่านยังไม่ได้รวมเลย บารมียังเต็มแผ่นดินเลย
ครับ
เพียงแต่เราที่ฐานนะ เขารู้ว่าเราทำเพื่ออะไรอ่ะ
อ๋อเหมือนหลวงปู่รู้ว่านี่อยากพิสูจน์เดี๋ยวข้าให้เองเชื่อ
ใช่ ใช่
อ๋อ
โหอย่าว่าแต่งวดเดียวเลยพระบางองค์นี่10
ครับ
งวด
โอ้โห
ทุก20 งวดข้างหน้าเลย
ครับ
เขียนไว้เลย
ล่วงหน้า
ใช่
ครับ อืม
เด็กๆท่านบอก เองก็ฝึกได้ท่านว่า
ครับ อืม
<laughs> ฝึกแล้วอย่าโลภกันแล้วกัน พอโลภมันก็จะเพี้ยนแล้ว เหมือน
ครับ
หมอดูนะไหมหมอดูสมัยโบราณใหม่ๆแม่นทุกคน
อืม
พอนานเข้าเจอลาบเข้าไป
ครับ
เจอน้ำตกเจอเหล้าเข้าไปเลยมึนเลยตอนนี้
เรียบร้อยอิ่มเลยครับ
ทายไม่ถูกเลย <laughs> ลาบมันให้เปลี่ยนไงเปลี่ยนขึ้น
ครับ
ดูผิดดูถูกไปแล้ว <laughs> ใหม่ๆก็ ไหว้พระทุกสวดมนต์ทุกวันนั่งสมาธิ
อืมครับ
ดูก็แม่นนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
พอห่างแล้ว มัวจะไปโน่นไปนี่โอ้โหเที่ยว
อืม
ดัง เริ่มดูไม่ถูกแล้ว
ครับ
ถ้าไม่กลับตัวกลับใจก็จะดูผิดไปเรื่อยๆ
อืม อันนี้เรื่องของเบอร์โทรศัพท์หรือตัวเลขนะครับหลวงตาเขาบอกว่าทำไมคนถึงดูเบอร์โทรศัพท์แล้วบอกเรื่องราวชีวิตของเราได้ตรงจังเลยครับ
เขาไม่ได้ดูที่เบอร์หรอก เขาดูที่กรรม
เขาดูที่กรรมเรา
เขาเอาเบอร์เป็นสื่อแค่นั้นเอง จะไปพูดว่า เฮ้ยคุณเป็นอย่างโน้นอย่างเงี้ยมันไม่ได้ต้องเอาไพ่หรือเอาเลขตัวเลขนำ
มันเป็นตัวเชื่อม
ใช่
อ๋อ
ดูที่กรรมเราทำมันแหละ มันจะมีความรู้สึก
ครับ
เวลาถามก็เป็นภาพขึ้นไง
เป็นภาพขึ้น
เป็นความรู้สึกขึ้น
ครับ อืม
เขาก็ฝึกกันนะทุกอย่างฝึกหมดนะ
ครับ
ไม่มีใครไม่ฝึกหรอก อยากรู้อะไรก็ฝึกเอาท่านบอก
อืม ครับ
ที่เขาฝึกกันนะ
อ๋อ
ถ้าฝึกครบหมดละมันก็รู้หมดแหละ
ครับ แล้วอย่างชื่อเนี่ยหลวงตาก็บอกว่าชื่อนี้ไม่ดีต้องไปเปลี่ยนชื่อเงี้ยครับ
<laughs> ดีไม่ดีอยู่ที่ปากไง ถ้าเราเชื่อก็บอกเขาก็เปลี่ยนไง ถ้าเราไม่เชื่อเราก็ไม่เปลี่ยนไง
อ๋อ ครับ
คนไม่เชื่อมันยังไงก็ไม่เชื่อเปลี่ยนก็ไม่เป็นไรไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรไง
อืม
พวกที่ฝึกเราเหนือเหตุเหนือผลเข้าไปเขาก็ไม่สนใจแต่เขาไม่ว่าอะไร เข้าใจไหม
ครับ
เขาก็จะรู้เราเราระดับไหนอะไรประมาณนี้ เขาฟังเราก็รู้แล้ว
อืม คือคนบางคนก็ต้องการที่พึ่งต้องการที่ยึด
ใช่ ถูก
ในระดับที่แตกต่างกันไป อ๋อ
ถ้ามาฝึกกรรมฐานในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย ถ้าไปสุดๆก็คือเหนือเหตุเหนือผลนะ รู้ฮะ ไม่รู้ไม่มีความรู้สึกรู้
ครับ
เพราะอยู่กับพระไม่รู้อะไรได้ยังไงเล่า
อืม
เพราะเราอยู่กับพระไง
ครับ
แต่เราไม่สนใจอะ บางเรื่องก็ช่วยได้เราก็ช่วยช่วยไม่ได้เราไปช่วยเขาทำไม
อ๋อ
ก็เป็นกรรมไง
ครับ
ทุกคนมีกรรมไง ใช่ไหม
อืม
เราไปรับกรรมแทนเขาได้ไหม
ก็ไม่ได้ครับ
มันก็ไม่ได้
เพราะมีญาติธรรมถามมาเรื่องอุเบกขาอยากให้หลวงตาอธิบายว่าหลวงตาเคยช่วยใครไม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีเยอะแยะไป
ครับ
เรารู้สึกช่วยไม่ได้เราก็แผ่เข้าไป
ก็แค่ช่วยทางใจ
ก็บอกหลวงปู่
ครับ
นู่นบอกท่านนู่น เราช่วยไม่ได้กับหลวงพ่อช่วยเขาหน่อย หลวงพ่อ ช่วยไม่ได้ ก็ช่วยใช่ไหม
ครับ
พ่อโพธิสัตว์ที่บารมีเยอะไง
อืม
บารมีเต็มไง
ครับ
ถ้าท่านจะช่วยช่วยได้หมดแหละ
อืม แต่ทุกคนก็มีกรรม
กระแสของกรรมเราก็เห็นอยู่ ในโลกมนุษย์นี่คนที่ทำกรรมซ้ำๆอนาคตก็คือยาวไง
ครับ ก็ยาว
ทั้งดีหรือไม่ดีแหละ
อ๋อ
คนนี้สั้นมั่งยาวมั่งมันก็ไปตามกรรมที่เขาว่ากรรมอะ
ครับ เพราะมีญาติธรรมบอกว่าเขารู้จักคนคนหนึ่งคนนี้คือชอบ ด่าว่าคนอื่นเป็นประจำนินทาว่าร้ายคือพูดถึงแต่เรื่องไม่ดีประจำทุกวันครับ
ลำบาก ลำบาก
อืม
ชีวิตจะสั้นสั้น หลวงตาเจอหลายคนแล้ว ตั้งแต่ฝึกมานะ เพราะฝึกเรื่องนี้โดยตรงเลย
อืม
เรื่องของกรรมโดยตรง
ครับ
บางคนนี่ใช้เวลา 3-4 ปีจะทุก เหลือกางเกงในตัวเดียว
โอ้เพี้ยนไปเลยนะครับ
ชอบด่าพระไง
อืมด่าว่าพระ
ใช่
ครับ
ในอนาคตไปฝึกกรรมฐาน เหมือนเราอะเราก็จะด่าพระในใจเหมือนกัน
อืม
เพราะเวลาด่าไปเนี่ย บางองค์ท่านมีพลังงานด้วย มันกำลังบริกรรม อยู่พอดีเลยพอคิดไปปั๊บสะท้อนกลับ
โอ้โห
อ้าวหลวงตาเชื่อนะเมื่อก่อนเนี่ยหลวงตาทำพระเนี่ย
ครับ
มันมีคนเฒ่าอยู่มาจากฝั่งโน้นนะ เขาก็เห็นหลวงตาทำเขาก็จะมาทดลองว่าเนี่ย
ครับ
ทดลองก็เอามากำ โอ้ยหงายหลังเลยฮะ
<laughs>
มันรูปลักษณ์หลวงปู่ไง หงายท้องเลย
อ๋อ ครับ
<laughs> เอาจิตไป
จอ
ไม่ใช่โดยนอบน้อมไง
โดยท้าทาย
โดยทัดโดยลองไง
อ๋อ
ลองของอ่ะ
ครับ อืม
หงายท้องนะฮะอู้อู้อู้
อืมเพราะเราไม่รู้ว่าครูบาอาจารย์หรือพระองค์ไหนสร้างบารมีมามากน้อยแค่ไหน
ใช่เพราะมันเป็นสื่อ
ครับ อืม
บารมีของพระที่เราห้อยแหละ
ทางที่ดีก็คืออย่าไปปรามาสอย่าไปว่าใครเลย
โอ้ไม่ได้นะฮะตุ มันเป็นสายใยไม่ดี
ครับ
ยาวนะ ยิ่งท่านมีบริวารเยอะสายใยยิ่งเยอะ
โอ
อยู่ในโลกนี้ลำบากนะ
้ ก็ไอ้บริวารนั่นก็จะไปจัดการ
ในอนาคตอยู่ลำบากเลยนะ รู้จักสายใยไหมสายใยมันใยยาวอะ
<laughs>
ใยทั่วแล้ว
ครับ อืม
มีอย่างเดียวถ้าเห็นนะโอ้ยฝากชีวิตไว้หลวงปู่นะครับ
ครับ
หลวงปู่เป็นพระอรหันต์กสาธุด้วยหลวงปู่เป็นโพธิสัตว์เป็นพระเจ้าอนาคตลืมหนูนะคะ
โอ้
ฝากชีวิตไว้นะคะเวียนว่ายตายเกิดช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะแหม
ครับ
ท่านทำคนเดียวไม่ได้เราก็เกิดคนเดียวไม่ได้เหมือนกันช่วยกัน
ครับ
ไม่ดีกว่าเหรอ
อ๋อ อืมเหมือนถ้าเกิดว่าเราเผลอไปว่าไปตำหนิโพธิสัตว์ที่เขามีบริวารมาก
โอ้โห
เขาไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่บริวารเนี่ย
โอ้โห
จะไปจัดการให้
มันเล่นตายเลยบางคน ถ้าเราฝาก ความรู้สึกที่ดีไว้กับท่าน
ครับ
ในอนาคต เรามีทุกข์ในอนาคตท่านเห็นเราก็รู้แล้ว
อืม
ก็เหมือนพระพุทธเจ้าที่ท่าน เทศสมัยที่ท่านตรัสรู้อ้าวใครเป็นเคยมีบุญคุณกับยายคนนี้
อ๋อครับ
ก็ยังมีพระอยู่เคยถวายผ้ามานิดนึง
อืม
ในอดีตอ้าวเธอต้องช่วยเขานะ
ครับ
ท่าน จะ ให้เรียนเรื่องของสายใหญ่ของกรรม
อืม
ประมาณนั้นแหละ
ครับ ญาติธรรมถามว่าอย่างบทสวดจักรพรรดินะครับหลวงตาเราสามารถ ใช้สวดเพื่อบูชาอย่างเช่นเทพทางจีนได้ไหมอย่างเจ้าแม่กวนอิมหรือ อะไรทั้งหลายทั้ง
สวดได้ทั้งนั้นแหละไม่มีใครมาไม่มาสวดกับเราหรอก
หลวงตาบอกพระเยซูยังมาสวดกับเราครับ
อ้าวมาดิ โอ้ จักรพรรดิคือใคร
ครับ
โลกวิญญาณรู้หมดล่ะ จักรพรรดิก็คือพุทธะ
ครับ
ใช่ไหมล่ะแต่ยังไม่ได้เป็น
อืม
<laughs> ไม่ใช่ของใครไงสมบัติผัดกันชมอยู่ในโลกเนี่ยตุ
ครับ
สวดไปไม่มีเทพองค์ไหนฮะ ใหญ่เท่าจักรพรรดิหรอกยกเว้นพุทธเจ้า
ครับ
เพิ่มขึ้นทุกวันนะบารมี
อืม
<laughs> ถ้ารู้แล้วจะหนาว
ครับ
เพราะตอนนี้ กำลังหนาวไง
กำลังหนาวครับ
ยุโรปกำลังเย็นเลย
ติดลบกัน
ติดลบกำลัง <laughs> จะตายกันนะ
โอ้โหอย่างญี่ปุ่นนะครับข่าวออกว่าอยู่ๆก็ติดลบ50-60 องศาครับ
โอ้ตายไม่เหลือหรอกครับ นึกว่าจะไปเมืองนอกแล้วจะเท่สมัยนี้ไปเมืองนอกแล้วจะไปก่อนเราอีก
ถ้าไปผิดจังหวะผิดเวลานี่
โอ้โห ยุคนี้กำลังจะเปลี่ยนนะ
ครับ
ไหนจะภัยธรรมชาติไหนจะสงครามไหนจะโรคระบาด
อืม
มีทั่วโลกนะ
มันจะเกิดขึ้นทั่วโลก
ใช่ ขนาดเราไม่ได้อ่านข่าวนะเนี่ย มีคนส่งมาให้ดู
อืม ครับ ตั้งแผ่นดินไหวทุกวัน
ไอ้พวกชอบดูมันส่งมาให้ดู ใช่ เป็นร้อยอย่างบางวันน่ะ
วันละเป็นร้อยครั้ง
โอ้เป็นไปได้ยังไง ยุบแน่เลยโลกเนี้ย
อืม
แล้ว ภูเขาไฟ ระเบิดแน่นอนนะ มันจะเทือนไม่หยุดไง
โอ้โห
เขาบอกแล้วยาวอะไรเลยมาอยู่อย่างงามเนี่ยกินนอนสวดมนต์นี่ดีแล้วหรอ
ครับ
เดี๋ยวก็ตายแล้วไม่อยู่ไม่กี่ปีแล้ว
แล้วทำไมคนเราต้องดิ้นรนกันนะครับหลวงตา
อ้าวก็ไม่รู้ไง ถ้ารู้ตุ๊จะดิ้นเหรอ
อืม
น่าก็ถูกแล้ว
พอดิ้นมันก็ทุรนทุราย
เมื่อก่อนเราทำไมถึงดิ้นล่ะ เพราะเราไม่รู้
ครับ
ถ้าเราไม่ฝึกเราก็จะดิ้นเหมือนเขาอีกแหละ
อืม
ถ้าเราฝึกเราอยู่ไหม
ครับ
อยู่
ขนาดฝึกก็มีดิ้นบ้างนะครับ
<laughs> เราก็จะไม่ดิ้น อ้าวดิ้นมากก็ติดมากไง
อ๋อถ้าดิ้นน้อยหน่อย
<laughs> ก็ดิ้นน้อยก็ติดน้อยไง
อ๋อ
<laughs> ไม่ติดก็ไม่ดิ้นอ่ะ
ไม่ติดก็ไม่ดิ้น
ใช่
โอ้
อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มแค่นั้น
ครับ
แล้วก็ตาย
อืม
เอาอะไรไปไม่ได้เลย โหฟันเลี่ยมทองก็ยังเคาะเลย อย่าเอาไปเลยตายแล้วเอาไป
อืม
ฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันขอก็แล้วกัน
อ่าเป็นสัปเหร่อ
เลาะฟันเลย
ครับ
อ้าวก็ถูกมันมีค่าไง
โอ้โห อย่างตอนเผาศพเนี่ยครับหลวงตาก็บอกว่าเขาเคยเอาพระผงลงไปนะครับทำไมพระถึงไม่ไหม้ครับ
พระผงมันไม่ไหม้หรอกส่วนใหญ่ไม่ไหม้หรอก มันเป็นปูนไงโจ๊ะ
ครับ
จะไม่ไหม้นะ
อืม
เดี๋ยวว่าจะผงเลยสมัยหลวงตาโลงไฟไหม้อะพระไม่ไหม้หรอก
ครับ
พระทองยังไม่ไหม้เลย แต่เป็นรูปหลวงปู่นะไม่ใช่รูปหลวงตา ไม่ไหม้ฮะ
อ๋อ
ถ้าเจอก็เชื่อนะถ้าสัมผัสก็เชื่อถ้าไม่สัมผัสมันเชื่อยากนะตุ
ครับ
บอกมันเป็นไปได้ยังไง ขนาดตะกวน ถูกไฟยังละหลอมเลยอันนี้ไฟไหม้ทั้งโรงอะ
ครับ
ตะกั่วยังอยู่เลย รูปพระยังอยู่เลย
แล้วมีรูปภาพด้วยที่ไม่ไหม้
ใช่ รูปภาพก็ไม่ไหม้
ที่เป็นกระดาษครับ
แต่โลงอะไหม้หมดอะเป็นผงหมดอะ
โอ้ อืมครับ อันนี้เขาบอกเขาอธิษฐานเป็นผู้มีประโยชน์แผ่บุญทุกลมหายใจเข้าออกนะครับเริ่มอธิษฐานตามที่หลวงตาบอกทีนี้เวลาไปตามตลาดนะครับ เดินไปสวดมนต์ไปทำไมจะมีอาการ เวียนหัวมึนงงเป็นเพราะอะไรต้องทำยังไง
อ้าว มึนได้ไงไม่มึนได้ไงวิญญาณไหนจะหมูหมากาไก่
ครับ
เต็มไปหมดเลยวิญญาณทั้งนั้นไหนจะมนุษย์
โอ้โห
ผีอีก
ครับ
มึนพอถอยออกมาแล้วก็หายมึนใช่ไหม
อ่าครับ
นั่นแหละ มันตั้งท่าไม่ดี
แล้วการที่เราจะตั้งท่าเตรียมตัวเพื่อจะว่าเอาจะเข้าตลาดไปแผ่แล้ว
อ้าวก็นึกถึงหลวงปู่หลวงปู่พร้อมบริวารหลวงพ่อนะเทพพรหมแถวเนี้ยมารอบๆหนูเลยหนูจะเข้าไปผ่า
อืม
ปรับขึ้นทำความสะอาดตลาดนี่หน่อย
โอ
ทำความสะอาดวิญญาณนะไม่ใช่ทำความสะอาดอะไรหรอก
้
แล้วก็นะโมพุทธายนายไก สวดมนต์นะไม่ใช่แผ่นะไม่ใช่สัพเพนะ
สวดมนต์
สวด
ครับ
พลังงานมาที่เรากระจายออกไป
อ๋อ
อีกสัก 2-3 รอบเดินกลับไปกลับมา
ครับ โอ้โหดูเท่มากเลยนะครับ
โอ้โคตรเท่เลย คนในตลาดเขาจะมองละเอ้ย ยายคนนี้มันเดินไปเดินมาทำไมวะเนี่ย
เออ
ซื้ออะไรก็ไม่ซื้อ
หลวงตาบอกตอนหลวงตาเป็นฆราวาสหลวงตาก็ทำแบบนี้ครับ
ชามะ
เดินไปตลาด
ไปตลาดมั่งโรงพยาบาลมั่งวันไหนเสาร์อาทิตย์มีเวลาก็เดิน
อ๋อ
มันม่วนตุ
ครับ
มันสนุกดี
อื
มันเพลิน เรามีความรู้สึกว่าเรานี่เป็นผู้มีประโยชน์
อ๋อจะภูมิใจครับ
เมื่อก่อนเนี่ยไม่เป็นประโยชน์อะไรเลย
ครับ
เลิกงานก็มานั่งกินเหล้า
อ๋อ
รอรถเมล์แล้วก็กลับ
ครับ
ใช่ไหมเช้าก็ตื่นแต่เช้า
<laughs>
สวดมนต์ก็ไม่สวด <laughs> ประมาณนั้นแหละ
ครับ อ๋อ
พอมาเจอหลวงปู่โอ้ยชีวิตเอง
มีประโยชน์ให้ทำเยอะ
ไม่ทำไม่ได้นะแก่มาลำบากนะท่านบอก
ครับ แก่มาลำบาก
ใช่
ครับ
เอง ต้องหนีห่างจากโรคระบาดพวกเนี้ย <laughs> อย่าไปเป็น <laughs> ให้อยู่กับพระ
ครับ
อ๋อเชื่อท่าน ก็เลยอยู่กับพระ มาจนถึงวันทุกๆวันนี้แหละ
อืม อันนี้ครับเขามีอาชีพเป็นแม่ค้าและจำเป็นต้องไปขายของที่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับหลวงตาแต่เวลาไปที่ที่ต้องไปขายของเนี่ยก็มักจะมีอาการเจ็บป่วยตลอดเวลาเลยทำยังไงดีเพราะต้องยังไงก็ต้องขายของที่ตรงนี้นะครับ
เขาแผ่สิ มันต้องมีปัญหาที่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อครับเขาบอกเป็นแต่ที่ตรงเนี้ย
ที่มันที่ซับซ้อนครับเห็นไหม
อืม
ซับซ้อนในโลกของวิญญาณ
ครับ
บางคนก็หวงที่มั่ง
ครับ
ตายแล้วยังหวงอยู่นะ
อ
ไม่ไปืไหน
ม
เป็นอันตราย
ครับ
บางที่เนี่ยเข้าไปเมื่อก่อนหลวงตาไปบ้าน ไม่มีคนอยู่นะมีลูกอะ เวลาไปเนี่ยลูกเขายังมองเลย เราไปไหนมันยังมองเราเลย
รูปภาพเนี่ยครับ มองตามที่เราเดินนะครับ
ใช่
โอ
ก็เลยบอกโอ้ไม่ได้มาเอาอะไรมาแผ่
้
<laughs> เอาจริงๆตุ เมื่อก่อนเนี่ย ตอนฝึกอะตรงไหนเฮี้ยนๆไปหมดแหละ
ครับ
ตรงไหนบ้านไหนเฮี้ยนถ้าไปได้ก็ไปเลย
อ
โอ้ยมาอืยู่บ้านหลังหนึ่งตุทางโน้นอะ
ม
ฆ่ากันตายนี่7 ศพอะบ้านใหม่ๆเลยนะปลูกใหม่ๆเลย โอ้ไม่มีใครกล้าเข้าไปเลยเจ้านั้น <laughs> แล้วก็อยู่ห่างคนด้วย
ครับ
มีปัญหาอะไรวะ ฆ่ากันตาย7 ศพเลย
ในบ้านหลังนั้น
ใช่
โอ้
ผัวเมียลูก
ครับ
ยังใหม่ๆเลยโอ้โห มันนะ สวดนี่กลิ่นมาเลยอะ
อืม
<laughs> แต่ยังดีว่าเราไปหลายคน
ครับ
ไม่กลัว
ทำไมเวลาเราไปสถานที่พวกนี้เราต้องเอาพวกไปเยอะๆครับ
จะได้รู้ว่าใครวิ่งก่อนวิ่งหลัง <laughs> เขาไม่วิ่งกันตัว
เขาไม่วิ่งนะครับ
ไม่ได้พูดเคยไปที่โรงพยาบาลแถวปทุมอ่ะเดี๋ยวนี้เขาเลื่อนแล้วมั้ง
ครับ
โรงพยาบาลนั้นมันเป็นโรงพยาบาลเด็กที่ท
แท้ง
ำแท้
โอ้
งแบบผิดกฎหมายมั่งไม่ผิดกฎหมายมั่ง
ครับ
แล้วก็ไปจุดเทียนกันนะไม่มีไฟนี่ในป่ามันรกอ่ะ
อืม
สวดมาพวกกระจุกมาอยู่ที่ดวงตาหมดเลย ล้อมเลย
โอ้นั่งใกล้ชิดกันเลยนะ
โอ้โห แล้วมีอยู่ที่หนึ่งนู้น พรหมพิราม
ผมพิราม
2 ทุ่มว่าจะสวดมนต์ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ขับรถไป2 ทุ่มสวดมนต์เอ๊ะ เห็นวัดมันไฟสว่างดีเนี่ยเข้าไปเลย ที่ไหนได้ เขาเผาศพ เขาเสร็จพอดี
ครับ
พอดีเลยเขากลับพอดีเลย
พอดีเลย
เขาก็ไม่รอแหละมันก็ไหม้อยู่แล้วเราก็นั่งสวด <laughs> จำได้ไหมแต่นี่ไปด้วยหรือเปล่า คงไม่ทัน ทีนี้สวดไปมันก็เหม็นนะตัว
ครับ
มันนะ
โอ้โห
เสือก็อันเดียวด้วย แล้วจุกอยู่
อืม
คนประมาณสัก 4-5 คนประมาณนี้
ครับ
มันรถคันหนึ่งอะ
อืม
เมื่อก่อนเราไปไหนมันก็จะมีเสื่อ เวลาไปปู มา2 ทุ่มเมื่อไหร่ก็จอดรถ ข้างทางก็มีนะทุก
อืม ข้างทางก็มี
สวดนะต้องสวดเป็นเวลาไง
ครับ
2 ทุ่มครึ่งเนี่ย เราสวดเลยไง จอดรถสวดเลย
โอ้
ป่าช้ามั่ง ไหนตอนไหนมั่ง
ครับ
ไม่แน่นอน
น่าสนุกครับ อืม
สนุกดี
ครับ